สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบเจอกันอีกแล้วจ้ากับยิซี่ทาแรกนะจ๊ะพี่ๆวันนี้เราอยู่กับเกมยิงจุดโทษนะคะค่ายเอ่อ ITP นะคะเป็นค่าย micro gaming นะจ๊ะเกมนี้เป็นสล็อตแจ็คพอตนะคะสามารถยิงเองนะทุกคนเออนะคะก็แจ็คพอตเขาจะมีหนึ่งถึงเก้านะคะถึงเก้าเมื่อไหร่ได้แจ็คพอตไปเลยตามลำดับยอดที่เราเดิมพันนะจ๊ะก็มีทั้งหมดเนี่ยสามห้องเอ้ยสองแบบสามแบบสามแบบนะคะให้เราเลือกเล่นนะคะแต่วันนี้ขอเลือกแบบ เออง่ายสุดเลยแล้วกันนะคะก็ไปนะคะดอกแรกเออเฮ้ยเข้าไปเลยจ้ามาจ้ามาจ้าเกมนี้นะคะเขาเล่นขั้นต่ำแค่หนึ่งบาทนะคะสูงสุดถึงหนึ่งร้อยนะคะวันนี้เราเล่น bet หนึ่งร้อยเลยปกทุนมาสองร้อยกว่าบาทเออเลิศทุกคนเออนะคะลูกสองลูกสองจัดเลยลูกสองขอไปเออ เราก็ดูเชิงก่อนนะคะว่าเขาจะไปไหนขอไปเออ เออขวาแล้วกันทุกคนเออเรียบร้อยมาจ้าอ่ะเดี๋ยวเราไป cash out ออกเลยนะคะเกมนี้สามารถเล่นจนถึงแจ็คพอตได้หรือจะ cash out ออกก็ได้เออคือดีตรงนี้แหละทุกคนนะคะก็เราเอากำไรรอบละร้อยนี่ก็คุ้มค่าแล้วนะจ๊ะทุนสองร้อยกว่าบาทอ่ะจัดต่อเลยนะคะตอนนี้ได้กำไรมานิดหน่อยแล้วเราไปกลางเลยจ้าทุกคนเออเลิศอือหือเข้าไปแล้วลูกที่สองมาจัดจัดเลยขอไปที่ซ้ายแล้วกันเออเข้าอีกแล้วเป็นไงล่ะทุกคนอาจัดไปต่อ ลูกที่สาม ลูกที่สามขอไปกลางแล้วกันเออได้มาดิกำไรหนึ่งร้อย cash out เลยจ้านี่เราเล่นแบบฉลาดทุกคนเราก็เอากำไรนะคะรอบละร้อยก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะคะเพราะว่าเราเล่นเดิมพันไปหนึ่งร้อยอ่ะทุกคนนะคะก็เท่ากับว่าเราได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะจ๊ะอ่ะไปกันต่อจ้าซ้ายอื้อหือสวย ลูกที่สองจัดไปพี่ ลูกที่สองขอไปเอออะไรเดี๋ยว ซ้ายแล้วกันเออได้ว่ะทุกคนไปต่อลูกที่สามลูกที่สามขอเน้นๆไปที่เอ่อ ฝั่งไหนดีขวาแล้วกันเออเข้าเฉยเรียบร้อย cash out จ้ารอบละร้อยรอบละร้อยก็ได้แล้วนะทุกคนเออทุนสองร้อยเนี่ยตอนนี้ได้มากำไรมาแล้วสามร้อยนะจ้าพี่ๆอ่ะไปกันต่อเลยจ้า อ่ะมาจ้า ลูกแรกขอจัดเอ่อ ขอไป ขวาแล้วกัน ขวาเออเข้าเฉย ไปลูกที่สองดูดีๆทุกคน ขอไปเออซ้าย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 เข้าเป็นไงเล่าเออมาดิเราเล็งดีๆเราดูได้นะทุกคนเราเล็งดีๆนี่อื้อหือถ้าเข้านี่ก็คุ้ม อ่ะรอบนี้ไปขวาจ้ะเออมาเป็นไงล่ะเข้าอีกแล้วเห็นไหมล่ะทุกคนเออเลิศปะล่ะนี่ cash out อีกแล้วจ้าได้รอบละร้อยจริงๆบวกมาอีกแล้วนะคะทุกคนห้าร้อยแล้วนะคะกำไรจ้ะจัดต่ออีกสักหนึ่งสองรอบแล้วกันทุกคนอ่ะจัดอีกสักรอบนี้แล้วกันดูแล้วกันอ่ะรอบนี้ขอจัดไปเลยนะคะลูกแรกไปที่กลางแล้วกัน กลางเออสวยอ่ะ ไปทุกคนลูกที่สอง ลูกที่สองไป เอ่อ อะไรดีอะซ้ายแล้วกันเอ้ยขวาขวาเอ้ยเข้าเฉย มาลูกที่สาม ถ้าได้ก็ cash out นะคะทุกคนรอบนี้จัดต่อเลยแล้วกันนะคะรอบนี้ขอไป เอ่อขวาเหมือนเดิม เออมาเข้าเฉยเรียบร้อยสวย cash out เลยจ้า เรียบร้อยกำไร สองร้อย กว่านะคะบวกมา หกร้อย นะจ๊ะวันนี้ก็เป็น แปดร้อยจ้ะพี่ๆอ่ะวันนี้นะคะก็มารีวิวเกมยิงจุดโทษนะคะค่าย ITP micro gaming นะคะเกมนี้ขั้นต่ำเล่นอยู่ที่ หนึ่ง บาท ลองไปเล่นกันดูนะคะสนุกมันแน่นอนทุกคนลุ้นดีมากเลยเกมนี้นะคะใครสนใจนะคะทักไปได้ที่ แอท วาย ยู ไอ แปดแปด นะช่องทางนี้นะจ๊ะทุกคนนะคะแอปเขียวหรือจะอ่าทักมาได้ที่ช่องทางใต้คอมเมนต์ก็ได้นะพี่ๆวันนี้ก็ลาไปก่อน bye bye จ้า